ปัจจุบันทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ ช่วงจุดตัดทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า ถึงจุดตัดทางเลี่ยงเมืองชลบุรี บริเวณสองข้างทางมีชุมชนหนาแน่น อีกทั้งเป็นพื้นที่ธุรกิจและพาณิชยกรรม มีสถานประกอบการ นิคมอุตสาหกรรม รวมถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งดึงดูดให้มีปริมาณจราจรหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้สภาพการจราจรติดขัด เกิดความล่าช้าในการเดินทางและขนส่ง สร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ด้วยเหตุผลดังกล่าว กรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาในการสำรวจและออกแบบปรับปรุงทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ เพื่อเร่งแก้ไขสภาพการจราจรติดขัด โดยแบ่งงานศึกษาออกเป็นสองส่วน ดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ช่วงจุดตัดกับทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า หรือถนนกาญจนาภิเษกถึงจุดตัดกับทางหลวงพิเศษหมายเลข เจ็ด หรือทางแยกต่างระดับบางบ่อ ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ดำเนินการศึกษาโดยบริษัทเอเชียนเอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์จำกัด และส่วนที่สอง แนวเส้นทางต่อจากส่วนที่หนึ่ง ไปจนถึงจุดตัดกับถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี ระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร ดำเนินการศึกษาโดยบริษัทโชติจินดาคอนซัลแทนท์จำกัด การสำรวจและออกแบบปรับปรุง และแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ ช่วงจุดตัดทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า ถึงจุดตัดทางเลี่ยงเมืองชลบุรี ส่วนที่หนึ่ง ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ผ่านพื้นที่ สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอบางพลี อำเภอบางเสาธง และอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ และอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สภาพปัจจุบันของแนวเส้นทาง ช่วงต้น ระยะทาง ห้า กิโลเมตร เป็นถนนขนาด สิบสองถึงสิบสี่ ช่องจราจร เขตทางกว้าง หนึ่งร้อย เมตร ช่วงกลาง ระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นถนนขนาด สิบ ช่องจราจร เขตทางกว้าง แปดสิบ เมตร และช่วงปลาย ระยะทาง สี่ กิโลเมตร เป็นถนนขนาด เก้า ช่องจราจร เขตทางกว้าง แปดสิบ เมตร โดยพบว่าปัญหาการจราจรติดขัดในแนวเส้นทางเกิดจาก สองข้างทางมีชุมชนหนาแน่น เป็นแหล่งอุตสาหกรรม มีถนนเชื่อมต่อจำนวนมากถึง สิบห้า สายทาง จุดกลับรถไม่เพียงพอ สะพานกลับรถเกือกม้าไม่สามารถรองรับปริมาณจราจร และรถตัดกระแสจราจรกัน ซึ่งผลการสำรวจสภาพการจราจร ประกอบกับผลการวิเคราะห์และคาดการณ์ปริมาณจราจรในอนาคต พบว่าจุดที่มีความเหมาะสมในการก่อสร้างทางแยกต่างระดับ เพื่อช่วยให้กระแสการจราจรคล่องตัวขึ้น มี สอง จุดได้แก่ จุดที่ หนึ่ง การออกแบบทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดถนนวัดศรีวารีน้อย ที่บริเวณจุดตัดถนนวัดศรีวารีน้อย พิจารณาออกแบบเป็นทางยกระดับขนาดหนึ่งช่องจราจร สำหรับเชื่อมการเดินทางในทิศทางเลี้ยวขวาเข้าออกถนนวัดศรีวารีน้อย ให้รถฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร ที่ต้องการเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวัดศรีวารีน้อย เป็นทางยกระดับขนาดหนึ่งช่องจราจร และให้รถจากถนนวัดศรีวารีน้อย ที่ต้องการเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทพรัตน์ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร เป็นทางยกระดับหรือทางลอดขนาดหนึ่งช่องจราจร ส่วนรถในทิศทางเลี้ยวซ้าย ให้ใช้ทางระดับพื้นขนาดสองช่องจราจร จุดที่สอง การออกแบบทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดถนนเคหะบางพลี เนื่องจากมีโครงการก่อสร้างถนนสนับสนุนยุทธศาสตร์โลจิสติกส์ สายร่วมพัฒนาถึงทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ ของกรมทางหลวงชนบท ได้ออกแบบทางแยกต่างระดับที่บริเวณจุดตัดนี้แล้ว แต่เป็นรูปแบบที่ยังขาดทิศทางเลี้ยวขวา เข้าออกเชื่อมการเดินทางระหว่างทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ กับถนนเคหะบางพลี ที่ปรึกษาจึงออกแบบเพิ่มเติมให้ทางแยกต่างระดับสามารถรองรับการเดินทางได้ทุกทิศทางดังนี้ หนึ่ง ทิศทางรถจากกรุงเทพมหานครเลี้ยวขวาเข้าถนนเคหะบางพลี ออกแบบเป็นทางยกระดับรูปตัวยูขนาดหนึ่งช่องจราจร ยกระดับจากช่องทางขนานของทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ แล้วกลับรถลอดใต้โครงสร้างทางพิเศษบูรพาวิถี เพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเคหะบางพลี สอง ทิศทางจากถนนเคหะบางพลี เลี้ยวขวาไปจังหวัดฉะเชิงเทรา ให้รถจากถนนเคหะบางพลี เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ เพื่อไปขึ้นสะพานกลับรถเกือกม้าขาออก มุ่งหน้าไปจังหวัดฉะเชิงเทรา นอกจากนี้ยังมีการออกแบบปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรในแนวเส้นทางประกอบด้วย หนึ่ง การขยายจำนวนช่องจราจร ออกแบบเพิ่มช่องจราจรให้ทางหลักและทางขนานมีจำนวนช่องจราจรรวม สิบสอง ช่องจราจร แบ่งเป็นช่องทางหลัก หก ช่องจราจร และช่องทางขนาน หก ช่องจราจร ยาวตลอดแนวเส้นทางโครงการ สอง ปรับปรุงจุดเข้าออกทางหลักและทางขนาน กำหนดจุดเข้าออกทางหลักและทางขนานให้เหมาะสม เพื่อแก้ไขปัญหารถตัดกระแสจราจร และเพิ่มช่องจราจรเสริมสำหรับเร่งความเร็วและลดความเร็ว เพื่อไม่ให้รถที่เข้าออกทางหลักและทางขนาน รบกวนกระแสจราจรในช่องรถวิ่งทางตรง สาม ปรับปรุงจุดกลับรถ โดยจะปิดจุดกลับรถระดับพื้นที่อยู่ในช่องทางหลักทั้งหมด และก่อสร้างสะพานกลับรถเกือกม้าทดแทนให้ รวมทั้งได้ออกแบบสะพานบกสำหรับกลับรถขนาดเล็กที่สูงไม่เกิน สาม เมตร บริเวณใกล้คลองธนู หรือกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ดบวกสามห้าห้า สี่ ออกแบบก่อสร้างสะพานกลับรถมอเตอร์ไซค์ในจุดที่เหมาะสมเพื่อลดปัญหามอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนศร ทั้งนี้การออกแบบแก้ไขปัญหาจราจรในแนวเส้นทางโครงการ เป็นผลจากการบูรณาการองค์ความรู้ ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการดำเนินโครงการ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ทั้งในรูปแบบการสัมมนา การประชุมกลุ่ม การประชุมปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การออกแบบปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ มีรูปแบบเหมาะสม ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน และส่งผลกระทบต่อประชาชน ชุมชน และสภาพแวดล้อมน้อยที่สุด กรมทางหลวงมุ่งมั่นพัฒนา แก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบสี่ เพื่อให้สามารถรองรับการขยายตัวของชุมชนเมือง และอุตสาหกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความสะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยในการใช้เส้นทาง ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมศักยภาพโครงข่ายโลจิสติกส์ และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืน